ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพา มาแล่เนื้อปลาตองครับพี่น้อง ติดตามพี่น้องติดตาม วันพี่ชายมาให้มื้อนี้ก็สิแล่ปลาตองแล้วก็สิลาบเหนียว ลาบเหนียวเบิ่งวิธีการแล่พี่น้อง บ่เซียนมาได้หรอกพี่น้องแต่ว่าพอแล่ได้อยู่ ปลาตองมันตัวใหญ่เนาะ ตัวบักงี้พี่น้องเอ้ยตัวบักเอฟเลย เนื้อดำปื้อๆ ลาบเหนียว กินพี่น้อง โอ้ขาดแล้ว ตัวบักงี้เลยพี่น้องเอาใส่เขียงก็บ่ได้ โอ้ตัวเบลอ บ้าโต บ่ชำนาญไปแล้วพี่น้องเนาะ มันมืออาชีพ มันเป็นฉี่แจกพูดด้วยพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ เนี่ยพี่น้อง ยังไงบ่าวเต๋าเขาเบิ่งเนี่ย นี่ครับ ปัน กวงว่าพี่น้อง ตัวบักยีเลย เรียที่กระดูกไปเลย มึนไปหน่อยพี่น้องเขียงบ้างไปเลยใส่ฝานี่เลย นี่ครับ หลังจากแล้วเรา ยังไงครับพี่น้อง นี่จังน้อยก็ไปขูดเอาเนื้อมันไว้เถอะเป็นลาบ พี่น้อง หลังจากเขาแล้ว นะครับหลังจากเขาแล้วเขาจะมาขูดออกเลย ขูดเอาเนื้อมันครับ เวลาเหนียวนี่ขูดเอาเนี่ย โอ้เบิ่งไกลๆนะมือกล้อง ถ่ายเบิ่งไกลๆนะครับ นี่ครับเนื้อมันเป็นแบบนี้นี่ครับขูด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  เนี่ยครับเนี่ย ขูดออกระวังเลยนี่เห็นป่ะ โอเค นี่ครับติดตามครับ รอกันต่อ ครับนี่อีกครั้งนึงพี่น้อง ต้องหันฟังขวาวันนี้ฟังซ้ายเปียเนื้อมันเต็มเลย ครับนี่มือเมื่อกี้ข้างหนึ่งขูดออกได้เต็มซ้ำเลยพี่น้องเบิ้งใกล้มือกล้อง เต็มเลยครับ นี่ฝั่งหนึ่งครับ นี่ฝั่งหนึ่งครับนี่ตัวหัวปลาสีต้ม โอเคครับ ซับกระดูกพี่น้องซับกระดูก หลังจากแล่เนื้อแล้ว ซับกระดูกไว้จะต้ม โอ้งามๆปลาตองตัวนี้ตัวพวกนี้เลย โอเคต่อ